เงินเดือนแค่พนักงานตอกต่อยอะมันจะไปพอกินอะไร จนน่ะก็ยอมรับออกมาเลยจ้าว่าจนน่ะ แล้วก็จำเอาไว้เลยนะ ว่าอย่าให้ฉันเห็นส้มตำที่บริษัทของฉันอีกอะ ถ้าฉันยังเห็นส้มตำฉันจะหักเงินเดือนของพวกแกทุกคนเลย ใครให้แกกับแม่ของแก เอาส้มตำมาในห้องทำงานพี่ต้นพี่ชายของฉันเนี่ย เหม็นคะคลุ้งทั่วห้องไปหมดแล้วเนี่ย
พี่โฟน วันนี้จะสั่งอะไรดีอ่ะวันนี้มีเมนูใหม่ด้วยนะตำสายบัว
ตำสายบัวเหรอ เออกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
แล้วพี่โฟนจะเอาอะไรอ่ะ
ตำสายบัวก็อยากกิน ตำปูปลาร้าก็อยากกิน งั้นพี่เอาสองอย่างเลย
ได้เลยจ้ะแล้วส้มตำนี่เอาพริกกี่เม็ดอ่ะพี่กินเผ็ดไหม
โหวันนี้ขอไม่เผ็ดนะท้องไม่ค่อยดี
ได้เลย
หัวเราะกันเชียคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
อ๋อเรื่องส้มตำนะครับพอดีแม่แป้งเขาเปิดร้านส้มตำอร่อยมากเลยนะครับ
คุณบาสจะสั่งด้วยไหมคะ
หรอ ฉันไม่กินหรอกนะ อาหารบ้านๆแล้วก็เหม็นๆแบบนั้นอะ แล้วก็จำเอาไว้เลยนะ ห้ามซื้อส้มตำมากินในบริษัทของฉัน เพราะว่าบริษัทของฉันอะมันเป็นบริษัทอินเตอร์ ไม่ใช่โรงงาน
เออ แล้วจะให้พวกผมไปกินที่ไหนล่ะครับคุณบาส
ก็เอากลับไปกินที่บ้านของพวกแกสองคนยังไงล่ะ แล้วก็จำใส่กะลาหัวของพวกแกสองคนเอาไว้เลยนะ ว่าอย่าให้ฉันเห็นว่าพวกแกสองคนอะสั่งส้มตำมากินในบริษัทของฉัน แล้วอย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ อ่ะทำงานกันได้แล้วมัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละ แล้วไหน เอกสารที่ฉันสั่งให้ทำเสร็จหรือยังโฟน
เสร็จแล้วครับ นี่ครับ
ก็แค่เนี้ย
ป้าเก็บตังค์ด้วยครับ
หกสิบบาทลูก แป้งไปเก็บตังค์สิลูก
ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่เงินจ้ะแม่
อ่ะ ใส่เก๊ไว้เลยลูก
นั่นมันหนังแป้งนี่นะ
บินต่อไป เออ เดี๋ยวแม่ทำ
ไอเราก็คิดว่าร้านใหญ่โต ที่แท้ก็ขายอยู่ร้านเล็กๆกระจอกกระจอกตรงนี้นี่เองเนาะ
หนูจะรับเมนูอะไรเหรอจ๊ะ มีทั้งส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ส้มตำไทยไก่ย่างข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะจ๊ะ
แม่คะ นี่คุณบาสค่ะ คุณบาสอ่ะ เขาไม่กินส้มตำหรอกค่ะแม่
แป้ง เอ็งรู้จักเขาด้วยเหรอลูก
รู้จักค่ะ คุณบาสเขาเป็นน้องของเจ้านายหนูที่ทำงานอยู่ที่บริษัทนะจ๊ะ
นี่เธอก็คงทำงานที่บริษัท แล้วก็เงินเดือนไม่พอกินมาเลี้ยงดูแม่สินะ ถึงต้องมาช่วยแม่ขายส้มตำแบบเนี้ย แต่ก็เข้าใจนะ เงินเดือนแค่พนักงานตอกต่อยอะมันจะไปพอกินอะไร
นี่คุณ แป้งลูกฉันน่ะเขาเลี้ยงดูฉันได้ แต่ฉันเองที่อยากจะมาทำอ่ะ ฉันอยากช่วยลูกฉันอ่ะ
พูดให้ดูดีหรือเปล่าจ๊ะ จนน่ะ ก็ยอมรับออกมาเลยจ้ะว่าจนน่ะ ไม่มีใครเขาว่าเลยหรอกจ้ะ อืม สภาพแบบเนี้ย จะให้โกหกยังไงอ่ะ ปิดยังไงอ่ะ มันก็ดูออกว่าจน
โห นี่แป้ง พูดจาเหมือนนางร้ายในละครเลย แม่ไม่อยากเชื่อเลยนะเนี่ย ว่าชีวิตจริงๆมีคนแบบนี้อยู่ด้วย โห แย่มากเลย ไปเถอะลูกอย่าสนใจเลยหยิบเมนูมามีอะไรต่อ
นี่จ้ะแม่ส้มตำปูปลาร้าพริกสองเม็ด
สองครกเออ
สองครกแล้วก็พริกสอง
แล้วก็ไก่โอเคเอาเตรียมเครื่องมาให้แม่ลูก
ค่ะ
เอาพริกแห้งมาสิลูก
แต่หนูแก้กระเทียมเลยนะ
เออ
นี่ นางแป้ง
คุณบาส
เลิกงานตั้งนานแล้วทำไมไม่กลับบ้านไปอีกอะฮะ
พอดีว่าหนูทำกระเป๋าเงินหายอะค่ะก็เลยกลับมาหาดูเผื่อว่าจะหล่นอยู่แถวๆนี้
แล้วเจอไหมอะ
ไม่เจอค่ะ
นี่ถุงอะไรอะ อย่าบอกนะว่าเป็นส้มตำอะ ฉันเคยสั่งห้ามแกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาส้มตำเข้ามาที่บริษัทของฉันนะฮะ เหม็นไปหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะพอดีว่าตอนแรกอ่ะหนูกลับบ้านไปแล้วไปช่วยแม่ขายส้มตำแล้วทีนี้หากระเป๋าตังค์ไม่เจอคิดว่าน่าจะหล่นอยู่แถวๆบริษัทอะค่ะก็เลยรีบมาแล้วมันก็ติดมือมาด้วยอะ
แป้งแป้ง แป้ง พี่เจอกระเป๋าตังค์แป้งที่หน้าบริษัทอะ
อุ้ยพี่พรจริงด้วยอะขอบคุณนะคะ
เรากลับกันเถอะไป
เดี๋ยว แล้วก็จำเอาไว้เลยนะ ว่าอย่าให้ฉันเห็นส้มตำที่บริษัทของฉันอีกอะ ถ้าฉันยังเห็นส้มตำฉันจะหักเงินเดือนของพวกแกทุกคนเลย
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เหม็นมาก ซื้อมากินได้ไงเนี่ยพวกปลาร้าสกปรก ติดแอร์ฉันหมดแล้วเนี่ย
เร่งจัดส่งออเดอร์นี้ให้ครบนะ เลื่อนการประชุมออกไปก่อน อืม หอมจัง โห กลิ่นน้ำปลาร้านี่หอมจริงๆเลยนะครับ
น้ำปลาร้าเนี่ย ฉันเป็นคนต้มเองกับมือเลยนะคะ รับรองว่าสะอาดปลอดภัยค่ะ
อ๋อเหรอครับ <laughs> อืมหอม
อะไรอะพี่ต้น
อ้าวไม่รู้จักเหรอ ส้มตำไง ปูปลาร้า
ออกไป นี่ ใครให้แกกับแม่ของแก เอาส้มตำมาในห้องทำงานพี่ต้นพี่ชายของฉันเนี่ย เหม็นคะคลุ้งทั่วห้องไปหมดแล้วเนี่ย เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วฉันเคยสั่งห้ามแกแล้วไม่ใช่เหรอแป้ง ใครเอาส้มตำเข้ามากินที่บริษัทของฉันอะฉันจะหักเงินเดือนไงจำไม่ได้เหรอ เหม็นคะคลุ้งทั่วห้องไปหมดแล้วเนี่ย ออกไปเลย
นี่บาส พี่เป็นคนโทรให้แม่ของแป้งเนี่ยเอาส้มตำมาส่งให้พี่เอง แล้วพี่ก็จะเอาส้มตำแม่ของแป้งเนี่ย เอามาทำบุญที่บริษัทด้วยนะ หึ
อะไรนะพี่ต้น พี่ต้นจะเอาส้มตำ มาทำบุญที่บริษัทของเราเหรอ
อืมก็ใช่สิ ส้มตำแม่ของแป้งเนี่ยของเขาอร่อยมากเลยนะบาสพี่กินเป็นประจำเลย
อะไรนะ พี่ต้นกินส้มตำด้วยเหรอ
ใช่ ส้มตำคืออาหารโปรดของพี่ต้น <laughs> แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ย จะให้แม่ของแป้งเนี่ยเอาส้มตำมาขายในโรงอาหารในบริษัทของเรา พนักงานก็จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อรวมถึงพี่ด้วย
ฮะ อะไรนะ พี่ต้นจะให้แม่ของแป้งเนี่ย มาเปิดร้านส้มตำที่โรงอาหารของเราเนี่ยเหรอ
ก็ใช่ไง
นี่คุณ ส้มตำอ่ะ ถึงมันจะเป็นอาหารราคาไม่แพงอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนรวยเขาไม่กินกันนะคะ เขาก็กินกันตั้งหลายคน ดูอย่างคุณต้นพี่ชายของคุณสิ เป็นถึงเจ้าของบริษัทอ่ะ ยังชอบกินส้มตำอาหารบ้านๆที่คุณดูถูกเลยค่ะ เออ ฉันว่า แม่ค้าขายส้มตำจนๆอ่ะ ยังไม่น่ารังเกียจเท่ากับ คนที่ชอบดูถูกคนหรอกค่ะ แป้งไป เออคุณต้นคะ ฉันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้มาขายส้มตำในบริษัทนะคะ
ครับ
ไป แป้ง
พี่ว่าแม่ของแป้งเขาพูดถูกนะ คนจนไม่ใช่เป็นคนที่น่ารังเกียจหรอก คนที่น่ารังเกียจเนี่ย เป็นคนที่ชอบดูถูกคนมากกว่านะ บัส แกไม่น่าเกิดมาเป็นน้องของฉันเลยบัสเอ้ย ส้มตำปูปลาร้า มันน่ากินมาก และก็หอมมากด้วย <laughs> อืม หอมจัง โอ้ย กลิ่นปลาร้าเนี่ยหอมจริงๆเลยนะครับ
อ๋อ ไวเลสยังไม่ได้ติด
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วติดแล้ว
ติดแล้วขอโทษค่ะ
เสียงดังอยู่
ขอโทษค่ะ
แล้วมันตรงเนี้ย
โดนเนี่ยไวเลส
มันตรงมันตรง
อืม เพราะว่าพนักงานอ่ะจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกรวมถึงพี่ด้วย
พี่ต้นจะให้นางสองคนเนี่ย มาไม่ได้
ห้องนี้ห้องนี้พูดเลยพูดเลย action เดี๋ยวเก็บ
โอเค
action
แกไม่น่าเกิดมาเป็นน้องชายของฉันเลยนะ บัส
น้องชายตบหน้าหรือว่าแต่ก็ได้นะ